สวัสดีครับ วันนี้โครงการของ Happy Life หกสิบสี่ นะครับ จะเป็นโครงการที่จะช่วยเกษตรกรนะครับที่มีเข้ามาร่วมนะครับเป็นสวนเกษตรออนไลน์ จะเพิ่มรายได้ให้เยอะแยะมากนะครับ เพราะงั้น Happy Life หกสิบสี่ นะครับ วันนี้เรานำเสนอ Happy Life หมายเลขหกนะครับ เพื่อจะช่วยสวนเกษตรที่เข้ามาร่วมทำสวนเกษตรออนไลน์จะเพิ่มรายได้เยอะมากเลยนะครับ ติดตามดูนะครับ ขั้นตอนในการทำสวนเกษตรออนไลน์ ท่านทำเกษตรอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้ทุกชนิดนะครับ สวนลำไยสวนเงาะสวนลองกองนะครับ หรือสวนมังคุดนะครับ หรือสวนมะขามนะครับ หรือแม้แต่ท่านที่ปลูกต้นกระท่อมนะครับ ทุกสวนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมได้นะครับ โดยทำรายละเอียดเป็นขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนในการทำสวนเกษตรออนไลน์นะครับ เมื่อท่านมีสวนอยู่แล้วนะครับ อยากเข้ามาร่วมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโครงการช่วยเหลือ ช่วยเหลือสวนของท่านนะครับ ที่ท่านทำอยู่ ภาวะวันนี้ทำสวนก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับ ไม่พอใช้ แต่โครงการจะเข้าไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือเลย ทุกสวนที่เข้ามาร่วมเนี่ยเราตกลงให้การช่วยเหลือเจ้าของสวน ตกลงให้การช่วยเหลือแบบให้เปล่านะครับ เป็นการเพิ่มรายได้เข้าไปช่วยเหลือ และเป็นการเพิ่มรายได้ให้ทุกเดือนเลยนะครับ ไม่ต้องไปกู้ยืมอีกต่อไป ตกลงให้การช่วยเหลือเจ้าของสวน โดยให้เงินทุนแบบให้เปล่าเข้ามาช่วยท่านนะครับ โดยให้เงินทุนทั้งปีนะครับ ทั้งปีต่อครั้งต่อหนึ่งไร่นะครับ แต่ให้เริ่มแต่ละสวนที่เข้ามาเริ่มให้เริ่มหนึ่งไร่ก่อน เข้าใจและขยายต่อไปนะครับ ให้เริ่มหนึ่งไร่ก่อน แล้วขยายการเพิ่มดูแลต่อเนื่องไปนะครับ เริ่มที่หนึ่งไร่ก่อน แล้วก็ขยายต่อไปทีละไร่ละไร่ละไร่ที่เราจะไปให้ความช่วยเหลือให้เงินทุนแบบให้เปล่านะครับ ในการช่วยเหลือแบบให้เปล่าเนี่ยนะครับนะครับ ก็จะมีการช่วยเหลือแบบให้เปล่าปีละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ต่อไร่ต่อปีนะครับ เป็นการให้เปล่านะครับ ต่อไร่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ซึ่งเราจะต้องดูรายละเอียดนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มีผู้ติดต่อเข้ามา จะมีเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานเข้าไปดูแลนะครับ และเงินที่เราให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ตกลงให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อทำความตกลงทำให้ถูกต้องแล้วเนี่ย แบ่งจ่ายล่วงหน้าให้ทุกเดือนเลยนะครับ ไม่ใช่ให้ทั้งปีละครั้ง ทุกเดือนจะแบ่งให้เลย คุณจะได้ไม่ต้องมีภาระ ไม่ต้องกู้ยืมอีกต่อไป แบ่งจ่ายล่วงหน้าให้ทุกเดือน ลดภาระของเจ้าของสวนไม่ต้องกู้ยืมอีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือกัน ทีนี้เมื่อคุณเข้ามาทำเป็นสวนเกษตรออนไลน์ หน้าที่และความรับผิดชอบของเจ้าของสวนเกษตรออนไลน์นะครับ อยากให้ศึกษาให้เข้าใจนะครับ ถ้าจะเข้ามาร่วมนะครับหนึ่งเมื่อคุณจะเข้ามาร่วมเนี่ย เนื่องจากเป็นเกษตรออนไลน์ ตัวเจ้าของสวนจะต้องเปิดไลน์ขึ้นมาก่อนนะครับไลน์ของคุณนะครับ และเป็นไลน์ของคุณ เพื่อที่จะให้ผู้ประสานงานของเราประสานงานกับคุณได้และต่อไปเนี่ยนะครับต้นไม้แต่ละต้นในนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะหาผู้ดูแลมาช่วยคุณ เพราะค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะมีคนจัดหามาดูแลให้คุณนะครับเปิดไลน์ขึ้นมาเพื่อจะได้ไปสื่อสารกัน จากนั้นเนี่ยนะครับผู้ประสานงานจะแนะนำให้คุณทำแผนที่เริ่มที่แปลงละหนึ่งไร่ประมาณนะครับ ตามที่ผู้ประสานงานแนะนำนะครับแต่ละแปลงนะครับทีละแปลงนะครับแปลงละหนึ่งไร่มีตำแหน่งของต้นไม้แต่ละต้นนะครับว่าในแปลงนี้มีกี่ต้นแต่ให้เลือกแปลงที่อยู่ติดถนนก่อน หรืออยู่ทางด้านหน้าก่อนนะครับแล้วค่อยขยายต่อไปเรื่อยๆเอาแปลงที่ติดถนนอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับและขยายไปทีละไร่ทีละไร่ต่อไปนะครับ แต่ละแปลงจะให้วางตำแหน่งของต้นไม้แต่ละต้นเป็นตำแหน่งแบบประมาณนะครับตามที่ผู้ประสานงานเขาจะให้คำแนะนำคุณเองนะครับอันนี้ทำง่ายไม่ต้องไม่ต้องวิตกนะครับ จากนั้นเนี่ยแต่ละต้นที่อยู่ในแต่ละแปลงจะมีเลขหมายตอกอยู่ที่พื้นดินนะครับที่หน้าต้นไม้แต่ละต้นผู้ประสานงาน วางผังเสร็จผู้ประสานงานจะเป็นผู้ส่ง หมุดให้ตอกนะครับตอกง่ายๆเลยนะครับก็จะรู้ว่าต้นไม้ในนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สามนะครับจะได้ดูและช่วยเหลือกันได้ถูกนะครับมีหมายเลขตอกอยู่ผู้ประสานงานจัดให้นะครับ เป็นหน้าที่และเป็นภาระจากนั้น เมื่อมีผู้ดูแลเข้ามาแล้วแต่ละต้นจะมีผู้ดูแลเข้ามาแล้วนะครับ เจ้าของสวนก็จะใช้ไลน์นะครับพูดคุยกับเจ้าของต้นไม้นะครับหรือจะมีการขอให้ถ่ายรูปบ้างวิดีโอบ้างหรือส่ง จี พี เอส ให้เจ้าของเดินทางมาดูมาเยี่ยมนะครับมัน ก็จะเกิดการท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาเป็นกำไรอีกนะครับจากนั้นก็ดูแลบริการเมื่อเจ้าของต้นไม้มาเยี่ยมมาดูนะครับเพราะเขาให้ความช่วยเหลือมานะครับก็เป็นมิตรกันนะครับช่วยเหลือกันสังคมน่าอยู่จะตายไปนะครับ ทีนี้ ห้า เมื่อมีผลผลิตขึ้นมานะครับก็ถ่ายรูปให้เจ้าของดูผลผลิตทั้งหมดเนี่ยเป็นของเจ้าของสวนนะครับเพราะเราให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่า แต่ผู้มาช่วยดูแลเนี่ยเขาก็จะได้ดูและชื่นใจด้วยนะครับดูและชื่นใจด้วยนะครับ จัดเก็บผลผลิตหรือถ่ายรูปให้เจ้าของดู และผู้ดูแลที่เขามาดูแลคุณเนี่ยนะครับ อาจช่วยซื้อผลผลิตเพิ่มเป็นรายได้ของคุณอีกนะครับก็ช่วยขายให้ในราคามิตรภาพเพราะเขาเป็นผู้มาดูแลเป็นผู้มาลงทุนให้นะครับ ขายให้ในราคาพิเศษราคามิตรภาพและช่วยส่งผลผลิตให้นะครับเมื่อเขาชำระเงินเข้ามานะครับเมื่อผู้ดูแลต้องการแล้วก็เก็บเงินค่าขนส่งปลายทางนะครับก็เท่ากับเป็นการช่วยเจ้าของสวนด้วยผลผลิตเป็นของคุณนะครับเราให้เงินช่วยเปล่าไปผลผลิตทั้งหมดเป็นของเจ้าของสวนเจ้าของสวนนะครับ เมื่อเราช่วยคุณคุณอาจมีน้ำใจ อาจมีน้ำใจนะครับไม่ได้บังคับมอบผลผลิตส่วนหนึ่งให้เราเพราะจริงๆเราออกให้หมดแล้วนะครับ เจ้าของสวนอาจมอบผลผลิตให้กับทางโครงการเข้ามาส่วนหนึ่ง ทางโครงการเนี่ยนะครับก็จะนำผลผลิตไปนั้นเพื่อจำหน่ายหรืออาจจะฝากคุณจำหน่ายเลยนะครับเพื่ออะไรเอารายได้มาเป็นกองทุนไว้พัฒนา ชุมชนที่เราอยู่ครับเห็นไหมครับเราเข้าไปช่วยเหลือคุณคุณมีผลผลิตคุณอยู่สบายเลยนะครับ และ ในส่วนหนึ่งก็ยังได้ช่วยเป็นกองทุนพัฒนาชุมชนไป นะครับการช่วยเหลือเกษตรกรนะเป็นการช่วยสัญญาปีต่อปีนะครับหากเจ้าของสวนดูแลผลผลิตดีก็จะทำการต่อสัญญาไปอันนี้อยู่ที่คุณด้วยนะครับต้องดูแลให้ดี นะครับ ผมก็ฝากไว้ ที่ให้ทุกคนเพื่อจะเป็นทางออกให้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม Happy Life หกเนี่ยสร้างระบบและเครื่องมือเป็นทางออกให้กับเกษตรกรทุกคน นะครับเจ้าของสวนเองที่เข้ามาร่วมเป็นสวนเกษตรจะมีรายได้เพิ่มอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามเท่าเลยนะครับไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินและจะได้ปลดหนี้ได้และ เมื่อเจ้าของสวนเราเข้าไปช่วยแล้วเจ้าของสวนก็ ถ้าเข้าใจระบบเจ้าของสวนเองนะครับก็ดูแลสวนเกษตรออนไลน์ที่อื่นด้วยเลย แต่ละต้นเพราะคนอื่นเป็นผู้ทำงานให้คุณละ เมื่อร่วมดูแลสวนเกษตรออนไลน์ของสวนอื่นๆด้วยนะครับคุณจะมีรายได้ดูแลต้นหนึ่งนะครับจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่จ่ายตามระบบนะครับ เขาจ่ายให้คุณทุกเดือนเลยนะครับ มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อต้นต่อปีที่คุณไปช่วยดูแลนะครับเราให้เงินช่วยเหลือเสร็จ คุณทำงานสบายแล้วมีรายได้ผลผลิตเป็นของคุณจากนั้นคุณก็มีน้ำใจช่วยทำดูแลสวนเกษตรออนไลน์ของสวนอื่นๆด้วยนะครับดูหนึ่งต้น สองร้อยห้าสิบเองตามระบบนะครับ ก็จะมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อต้นเลยส่วนคุณจะดูแลกี่ต้น ก็อยู่ที่คุณเองยิ่งดูแลมากยิ่งมีน้ำใจมากก็ยิ่งมีรายได้มากครับก็เป็นรายได้เสริมให้นะครับผมเลยอธิบาย ชี้แจงให้รับทราบนะครับยังไงก็ตาม เราจะมีผู้ประสานงานนะครับติดต่อคุณติดต่อเข้ามาผู้ประสานงานก็จะเข้าไปติดต่อและดูแลเป็นตัว coordinator ให้คุณกับโครงการนะครับดูให้เข้าใจนะครับจะเป็นเอาให้กับทุกคนขอบคุณมากครับ